กออูกู ขออูขู คออูคู คออูคู งออูงู ดออูดู ตออูตู
ฉออู
สออูสู ซออูซู
ครับ
ชออูชู
ครับ ใช่
ยออูยู อู
ชอกระเชอ ชออู
ชู
ต่อมาค่อยเป็นยออู
ยู
ดอชฎา ดอ
อูดู
ตอประตัก ตอ
อูตู
ฐอฐาน ถอ
อูถู
เอาอ่านต่อ ทอนางมณโฑ ทอ
อูทู
ฒอผู้เฒ่า ทอ
อูทู
แล้วตัวอะไรอีก
มอม้า
มอม้า เอาอ่านต่อเลย
มออูมู
เออ มออูมู เอาอ่านนี่
ยออูยู ยออูยู ยออูยู
ครับ
วออูวู
ครับ
ซออูซู
สออู
สู
ครับ
นออูนู
อันนี้ตัวอะไร
รอ ตัวรอฤๅษี
สอบอฤๅษี
สออูสู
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 ครับ
สออูสู สออูสู
อันนี้ตัวอะไร
ตัวรอจุฬา
รอจุฬา รออู
รู
โอเค
อันนี้ตัวรู ออูอู ออูอู
ฮออู
ฮู
อู เก่งมาก ปรบมือให้เตชินหน่อย